สวัสดีครับ ผมอาจารย์ โอ๊ค โอภาสนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมา ทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับการสอบว่ายน้ำนะครับ ของนักเรียนนายสิบตำรวจสายปราบปรามนะครับนะที่น้องถามกันเข้ามานะครับว่า สอบกันกี่เมตรนะครับนะสอบว่ายน้ำก็คือ 25 เมตรนะครับ แล้วก็ ระยะทางระยะเวลาเนี่ยภายใน 30 วินาทีนะครับนะ ถ้าน้อง25 เมตรและได้ 30 วินาทีเนี่ยถือว่าผ่านนะครับนะ แต่มันก็จะมี กฎนะครับ ก็คือน้องต้องว่ายเป็นเส้นตรงนะครับนะ ห้ามเบี้ยวนะ อย่างน้องบางท่านเคยเห็นใน YouTube เนาะ สอบเนี่ยเบี้ยวออกซ้ายสุดขอบสระก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับ เบี้ยวออกขวาสุดขอบสระก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับ หรือ ว่ายแล้วทะแยงเหมือนฟันปลาว่ายทะแยงไปซ้ายทะแยงไปขวาทะแยงไปซ้ายทะแยงไปขวาทีอันนี้ก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับนะ น้องจะต้องว่ายเป็นแนวเส้นตรงนะครับ ภายใน 25 เมตร ภายใน 30 วินาทีนะครับ ในการสอบว่ายน้ำ ของน้องนักเรียนนายสิบตำรวจสายปราบปรามนะครับนะ ก็ ถ้าถามเทคนิคครูนะครับ ครูก็จะบอกว่าการสอบว่ายน้ำเนี่ยนะครับนะ มันจะต้องทำเวลานะครับให้ทันภายใน 30 วินาทีนะครับนะ ถามเทคนิคว่าจะทำอย่างไรให้ผมสอบว่ายน้ำผ่านนะครับ มันต้องขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมนะครับนะการฝึกซ้อมนะครับนะ หรือถ้าน้องบางท่านเนี่ย คิดว่า ผมว่ายแข็งแล้ว อันนั้นไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าน้องยังว่ายไม่ค่อยแข็งเนี่ย อาจารย์แนะนำว่า เราต้องซ้อมบ่อยๆนะครับ หรือ ไปหาสระ ที่ได้มาตรฐานนะครับ ก็คือยาว 25 เมตรนะครับในการฝึกซ้อมนะครับ โอเค วันนี้จะมาบอกเทคนิค การสอบว่ายน้ำของนักเรียนนายสิบตำรวจสายปราบปรามแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ